เสี้ยนไม้แล้วทาชะแลก ครับ ชุดนี้เรามาดูร่องเสี้ยนกัน เราจะทำการโป๊ โดย จะบอกว่าเป็นการ อุดเสี้ยนโดยการพ่น แทนการโป๊ก็ได้ แต่การอุดเสี้ยนแน่นอน ชุดนี้เดิมมันจะใช้ดินสอพองผสมน้ำ จะหลุดครับ ไม่ค่อยเข้าในร่องเสี้ยน โอเคนะครับให้เราดูร่องเสี้ยนให้ชัดว่ามันเป็นปัญหาแบบนี้นะ และเดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนต่อไป เรามาดูการผสมนะครับ เริ่มจากดินสอพองก่อนก็ได้ครับ แต่ความแตกต่างกับยิบซ้ำยิบซ้ำจะแห้งเร็วกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็ผสมให้หนืดก่อนครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะผสมทินเนอร์เข้ามาตามกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยแลกเกอร์เงา พอเหนียว อ่ะฮะไม่เยอะเรา sample ให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็ทินเนอร์อยู่นี้ครับ เราใส่ ขวดไป เททินเนอร์เข้าไปครับก็ยังไงยิ่งเหลวยิ่งดี ก็ไม่เชิง แล้วก็ตีไปหาที่ตีไข่ตีก็ได้ครับ โอเค เราก็เอานิ้วแตะ มาแตะดูว่าความเหนียวโอเคไหมถ้าติดมือก็แสดงมีความเหนียวของแลกเกอร์ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ถ้ายังไม่เหนียวก็ มันแห้งมันยังต้องเหนียวนะครับแห้งถึงแห้งนิ้วแห้งก็ยังไงก็ต้องเหนียวตอนนี้ก็ โอเคอยู่ครับ พอได้ครับ แล้วก็ มา ใช้ ตัวกรองกรองอีกรอบครับ แล้วก็เทไป มาเอาตะกอน ตะกอนออกจากตะแกรง มาล้างทินเนอร์ รองานไว้ โอเค แล้วเมื่อเราใส่แล้วเราคนดูครั้งนี้น่าจะหนืดขึ้นถ้าหนืดขึ้นยกขึ้นมาอยู่ประมาณสามหยด สามถึงสี่หยดหนึ่งสองสามสี่อ่ะโอเคเอาใหม่ หนึ่งสองสามโอเค มองเหมือนน้ำยังไงเราก็ต้องเหลวนิดนึงเพราะการพ่นมันถึงจะออกจากกาได้ถ้าหนืดมันก็ออกจากหัวกาลำบากนะครับ อ่ะมาเรามาปิดฝากันแล้วมาลองพ่นกัน ส่วนกาใหญ่เราก็จะมีตัวปรับด้านหลังให้ น้ำสีออกน้อยออกมากนะครับลมไม่เกี่ยวตัวนี้เรามาปรับแต่งเองจริงๆเดิมๆไม่มีนะครับ เราก็จะมาปรับแต่งให้มันเป็นตัวใส่แล้วมาปรับลม รุ่นประมาณนี้ก็จะไม่มีการปรับลมนะครับ พอเปิดลมก็ออก แต่แน่นอนในการพ่นแป้ง หัวตัวนี้จะต้องใหญ่ เราก็ถอดออกมา แล้วดูนะครับ พอถอดออกมาเราก็จะเห็นว่าหัวของมันเนี่ย มันก็คือ เอาเป็นว่า ให้รู้ว่ามันมาจากหัวกลม ดูรูนะครับผ่านแสง ก็คือกลมๆไม่ใช่แบนๆนะครับ แล้วเราก็มาผ่าหัว ให้ขวางอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับโอเคนะ ถ้าเราวางแนวนี้แนวของเส้นสีก็จะอยู่ในแนวขวาง วางแนวนี้เส้นสีก็จะอยู่ในแนวตรง โอเคเราจะใส่ เรามาใส่กัน โอเค แล้วก็ใส่กันให้เรียบร้อย อ่ะเรามาดูเสี้ยนนะครับเสี้ยนที่แบบยังไม่ได้นั้นเลย คือมัน จะเป็นการใช้ดินโป๊ผสมน้ำมาก่อนหน้าล่วงหน้าแล้วแต่ไม่ติด ดูเสี้ยนดีๆนะครับถ้าติดมันจะต้องเข้าไปในร่อง ตรงเส้นดำๆนะครับ แต่ตอนนี้เรา จะปรับเปลี่ยน โดยการ ไม่ใช้ทา ไม่ใช้ผ้าขยี้หรือ จิ้มทาเช่นกันแต่เราจะใช้การพ่น ดูตัวนี้นะครับ เรามาเริ่มดู นะมันมันจะเหมือนเนื้อสี มันเหมือนเนื้อสีแต่มีแป้งมีส่วนผสมของแป้งอยู่ด้วย เราเอาความฉ่ำมันเข้ามาก่อนเห็นไหม เห็นความฉ่ำไหมพอมันฉ่ำปุ๊บมันก็จะปิดรู แทบจะมองไม่เห็นต่างกันอ่ะเราดูตรงนี้นะครับ เนี่ย เส้นเสี้ยนมันก็ยังเห็นชัดอยู่ ดูดิ อ่ะเอาตรงนี้ เห็นไหม มันแทบจะเหมือนสีเลยแต่แน่นอนใช้ดินโป๊มันจะขัดง่าย เราก็พ่นได้ฉ่ำไป พ่นให้ฉ่ำไป เราใช้กาใหญ่ละนะ มันก็จะออกประมาณนี้ความเหลวเราก็จะใส่ทินเนอร์ ให้มันเหลวนิดนึง จะหนืดนี้มันจะออกยาก เนี่ยนี่คือการโป๊โดยการพ่น โอเคนะวันนี้ก็ เดี๋ยวดูผลลัพธ์ อ่ะเรามาดูผลผลลัพธ์ พอเมื่อมันขาวเสร็จ เราขัด มันก็จะมีแป้งลงในเส้นไม้รูเส้นที่เรา เห็นตั้งแต่แรกเห็นไหมครับ เห็นไหม เราจะขัดให้ดู เอาตรงนี้ หมุนหมุน และขัดง่าย ออกง่าย แต่มีความเหนียวของแลกเกอร์อยู่ โอเคนะ วันนี้จบสูตรการพ่น การโป๊แทนการพ่น